สวัสดีค่ะ เค เค กาญจนา เจ็ดแปดเก้า Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เชิญเพื่อนๆรับชมคลิปใบเตยหอมนะคะ วันนี้ เค เค พาเพื่อนๆนะคะ มาเยี่ยมชมใบเตยหอมว่าใบเตยหอมที่หน้าร้านนะคะ ในห้าง PORTO DE PHUKET นะคะ ซึ่ง เค เค มาทำงานนะคะ ในสถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นระยะเวลานะคะ หลายปีแล้ว วันนี้เรามาอัปเดตกันนะคะว่า ต้นใบเตยหอมนะคะ มีความสวยงามนะคะ อย่างไรตอนนี้นะคะ เนื่องจากว่านะคะชาวชาวเขาเรียกว่า gardener นะคะ ชาวสวนก็ มาตกแต่งนะคะ เก็บกวาดนะคะ บริเวณนะคะ ใต้โคนต้นลำต้นของใบเตยหอมนะคะ เรียบร้อยดูสวยสดงดงามนะคะเพื่อนๆ ที่ในโรงแรมห้าดาวนะคะ หรือว่าในห้างนะคะห้าดาวอย่าง PORTO DE PHUKET นะคะ เขาจะ มาตกแต่งนะคะ ต้นไม้นะคะ ให้อยู่ใน shape ที่สวยงามนะคะ สะอาดตานะคะ แล้วก็จะ ไม่เป็นที่พักอาศัยของสัตว์นะคะ เรื่อยคำต่างๆขอประทานโทษนะคะ ที่ใช้คำศัพท์นะคะ ไม่สวยงามไพเราะเพราะพริ้งนะคะ วันนี้ก็ เค เคพาเพื่อนๆนะคะ มาชมนะคะความงามของ ใบเตยหอมนะคะ ต้นใบเตยหอมนะคะ สวยมากเลยนะคะ ณ ขณะนี้ก็ ใบเตยหอมกำลังนะคะ แตก แตกยอดอ่อนนะคะ เพื่อนๆ ประโยชน์นะคะ คุณประโยชน์นะคะ ของใบเตยหอมนะคะ มีมากมายหลายประการนะคะ ประการที่หนึ่งก็คือนำมาทำนะคะ เป็นของหวานนะคะ ขนมหวาน ก็คือว่าเรานำใบเตยนะคะ มาปั่นออกมาเป็นน้ำแล้วก็นะคะนำไปผสมกับแป้งนะคะ ทำนะคะลอดช่องสิงคโปร์นะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ทานยามร้อนนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ใบเตยหอมก็ยังมีสรรพคุณนะคะ ในการรักษานะคะ โรคนะคะ หัวใจนะคะ รักษาดูแลนะคะ ผลข้างเคียงของโรคหัวใจนะคะ ให้ดีขึ้นนะคะ ช่วยนะคะ ล้างหลอดเลือดนะคะ ให้สะอาดนะคะ ตลอดเวลานะคะ ใบเตยหอม ยังช่วยนะคะ รักษานะคะ โรคหัวใจ ใครนะคะ ท่านใดที่นะคะเป็นโรคนะคะ หัวใจนะคะ ต่างๆ นำใบเตยหอมนะคะ ไปต้ม นะคะ ในน้ำร้อนนะคะ เดือดๆต้มนะคะ ให้มีกลิ่นหอมออกมาเลยนะคะ เพื่อนๆนำไปดื่มนะคะ เป็นเครื่องดื่มนะคะ ร้อนๆนะคะ ก็ สามารถช่วยได้นะคะ ช่วย ให้นะคะ ท่านหาย จากการเจ็บป่วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ก็ ช่วยนะคะ ในเรื่องนะคะ ความดันโลหิตสูงด้วยนะคะ ก็ใบเตยหอมนะคะ มีคุณประโยชน์นะคะ หลายๆอย่าง นะคะ จากนั้นก็ใบเตยหอมสามารถนะคะ เพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งนะคะ ใบเตยหอมก็ สามารถ นำนะคะ ไปเป็นวัสดุนะคะ ในการนะคะห่อหุ้มนะคะ อาหาร ใบเตยหอมก็สามารถนะคะนำไปนะคะห่อหุ้มอาหารเช่น ไก่ห่อใบเตยนะคะ ใช้ ใบนะคะใช้ส่วนนะคะที่เป็นใบนะคะยาวๆเดี๋ยว เคเคจะนะคะหยิบให้เพื่อนๆนะคะชมนะคะ เช่นนะคะเพื่อนๆใบเตยหอมมีลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ ใบเดียวมันก็จะแคบใช่ไหมคะเราใช้สองใบใช่ไหมคะใช้สองใบแบบนี้นะคะในการ ห่อหุ้มนะคะไก่ เป็นเรซิพีนะคะในการ ห่อไก่นะคะเราเรียกว่าไก่ห่อใบเตยนะคะเพื่อนๆ ไก่ห่อใบเตยนะคะอร่อยแล้วก็มีความหอมนะ ใบเตยหอมเป็นไม้ใบ ที่ให้ประโยชน์นะคะในการ บริโภคได้นะคะ เพราะว่าใบเตยหอมเป็น ต้นไม้ใบที่มีความหอมนะคะ เราสามารถนะคะใช้กลิ่นนะคะของใบเตยหอมมา ใช้ในการ ปรุงอาหารนะคะทำกับข้าวได้นะคะ นอกจากนั้นก็ใช้นะคะวัสดุนะคะใบ ไป นะคะไหว้พระนะคะใช้ ประกอบกับดอกไม้นะคะเพื่อใช้ประโยชน์นะคะมีประโยชน์นะคะในการ ขายนะคะ ขายดอกไม้จะนะคะเป็นงานที่สร้างรายได้นะคะใบเตยหอมก็ สามารถนำใบนะคะตัดไปขายนะคะเพื่อสร้างรายได้นะคะให้กับ ชาวบ้านนะคะแล้วก็ประชาชนที่ อยู่นะคะในละแวกบ้านนะคะ ก็ สรุปว่านะคะใบเตยหอมนะคะมี คุณประโยชน์นะคะมากมายหลายประการนะคะเพื่อนๆ ในสังคมไทยนะคะ ใบเตยหอมนะคะ สามารถนำมาใช้นะคะเป็นวัสดุ ในหลายๆด้านนะคะ ใบเตยหอมนะคะมีชื่อทางภาษาอังกฤษว่า Pandanus นะคะ สะกดด้วย P A N D A M O S นะคะ Pandanus นะคะ Pandanus นะ P O ขอโทษนะคะน่าจะเป็น P E N นะคะเพื่อนๆนะก็ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆก็กำลังรับชมนะคะ ความสวยงามนะคะของใบเตยหอมนะคะเพื่อนๆนะคะสวยงามมากมายเลย นะคะ ใบเตยหอมเวลาเจออากาศร้อนๆนะคะอ่านะคะข้อดีใบเตยหอมก็คือว่าสามารถนะคะขึ้นได้ นะคะดีแถวนะคะบริเวณเหนือเหนือ แหล่งน้ำนะคะเช่นแถวนี้ใช่ไหมคะเขาจัดสวนนะคะก็มีแหล่งน้ำนะอยู่ใกล้ๆแล้วเขาก็จะนำใบเตยหอมนะคะต้นใบเตยหอมปลูกนะคะ ในแนวนะคะแนวเดียวนะคะแบบนี้ใช่ไหมคะจะ ทำให้ใบเตยหอมนะคะเจริญงอกงาม แต่เนื่องจากว่านะคะเมื่อคืนมีฝนตกลงมาแล้วก็วันนี้ก็มีฝนตกนะคะช่วงเช้าก็ ทำให้นะคะใบเตยหอม มีความสดชื่นนะคะ งอกงามนะคะดีมากๆเลยนะคะวันนี้เพื่อนๆก็จะนะคะ <coughs> รับชมนะคะใบเตยหอมนะคะ สดๆนะคะสวยสดงดงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่ถ้าเป็นบ้านของ เค เค นะคะ เค เค ก็จะนำใบนะคะ มาทำลอดช่องนะคะเพื่อนๆลอดช่องสิงคโปร์นะคะอร่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆจ้ะนะคะ เพื่อนๆเข้ามาแล้วนะคะช่วย ชมนะคะให้จบแปดนาทีด้วยนะคะวันนี้ เค เค ก็นะคะจะทำคลิปนะคะ วิดีโอเกี่ยวกับใบเตยหอมนะคะ แปดนาทีนะคะ ก็เดี๋ยว เค เค จะใส่นะคะข้อมูลนะคะ ไว้นะคะประโยชน์ของใบเตยหอมนะคะมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวจะนะแจกแจงเป็นข้อๆนะคะ ก็ เค เค คิดว่านะคะคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์นะคะต่อ เพื่อนๆนะคะ ทุกๆท่านนะคะท่านใดที่มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะดูดีอยู่แล้วก็สามารถนะคะนำใบเตยหอมนะคะไปต้มนะคะกับน้ำร้อนนะคะเดือดๆจากนั้นก็ กรองนะคะเอาแต่น้ำนะคะมารับประทานได้นะคะ ก็ช่วยให้นะคะมีสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงนะคะสำหรับท่านที่ นะคะมีโรคภัยไข้เจ็บนะคะก็นำไปใช้นะคะตื่มเอ่อต้มนะคะเป็นน้ำดื่มนะคะเหมือนกับน้ำทั่วไปนะคะแล้วก็นำไปนะคะ ดื่มหรือว่าชงนะคะร่วมกับนะคะอาหารหรือข้าวก็ได้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะทุกท่าน ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ เค เค กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel ในวันนี้นะคะ แล้วก็ณขณะนี้ เค เค ก็นะคะ จะจับภาพนะคะทุกๆมุมให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะบรรยากาศสวยๆนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ เค เค กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ เค เค ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ